16 กุมภาพันธ์ สำนักข่าวซินหัวรายงานว่า สื่อท้องถิ่นอ้างอิงรายงานจากคณะกรรมการภาวะฉุกเฉินแห่งรัฐของมองโกเลีย ระบุว่าตั้งแต่เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวจนถึงปัจจุบัน ปศุสัตว์อย่างน้อย 611,924 ตัวทั่วมองโกเลีย ต่างล้มตายเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวจัดสุดขั้วหรือ ซูด ซูด เป็นภาษามองโกเลียที่ใช้อธิบายถึงฤดูหนาวที่รุนแรง จนส่งผลให้ปศุสัตว์จำนวนมากล้มตาย เนื่องจากพื้นดินถูกแช่แข็งหรือปกคลุมด้วยหิมะ คณะกรรมการแถลงว่า เคนตีอี ดอร์นอด ซุคบาตาร์ ดอร์โนกีวี ทางตะวันออก และอาฮังไกทางตะวันตกตอนกลาง ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีอัตราการตายของสัตว์มากที่สุดในบรรดา 21 จังหวัดของมองโกเลีย ขณะเดียวกันบรรดาผู้เลี้ยงปศุสัตว์อย่างน้อย 13,500 ครัวเรือน ยังคงติดอยู่ในหิมะ และถนนความยาวกว่า 38,400 กิโลเมตรถูกปิดกั้นเนื่องจากหิมะตก มองโกเลียเป็นหนึ่งในประเทศที่ยังคงมีชนเผ่าเร่ร่อนอาศัยอยู่กลุ่มสุดท้ายของโลก ยกระดับการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติเป็นการแจ้งเตือนภัยระดับสูง เนื่องจากฤดูหนาวที่เลวร้ายและการสูญเสียปศุสัตว์ สำนักงานสถิติแห่งชาติมองโกเลียออกมาระบุว่าจำนวนปศุสัตว์ในมองโกเลียรวมอยู่ที่ 64.7 ล้านตัว เมื่อนับถึงสิ้นปี 2023